ในกรณีนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอย่างดี โดยแยบคายใจผู้กระทำ นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น คือ อวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจัยวิญญาณ วิญญาณปัจจัยนามรูป นามรูปปัจจัยสลายตนะ สลายตนะปัจจัยผัสสะ ผัสสะปัจจัยเวทนา เวทนาปัจจัยตัณหา ตัณหาปัจจัยอุปาทาน อุปาทานปัจจัยภพ ภพปัจจัยชาติ ชาติปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะเกิดขึ้น เป็นอันว่าทั้งหมดกองทุกข์เกิดได้มี อวิชชานั้นนั่นเทียวไม่เหลือจางคลายดับ สังขารดับ สังขารดับ วิญญาณดับ วิญญาณดับ นามรูปดับ นามรูปดับ สลายตนะดับ สลายตนะดับ ผัสสะดับ ผัสสะดับ เวทนาดับ เวทนาดับ ตัณหาดับ ตัณหาดับ อุปาทานดับ อุปาทานดับ ภพดับ ภพดับ ชาติดับ ชาติดับ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะดับสิ้น เป็นอันว่าทั้งหมดกองทุกข์ดับได้มี